ค่ะวันนี้ก็มาพบกับ DLC RE residentevil7 นะคะ อัดอยู่ใช่ไหมอัดอยู่โอเคค่ะไปค่ะห้องนอน
อัดอยู่
You eat all this and you can be one of us.
กินอะไรคะ โอ้ โห
And I'll take those things off you right away.
ป้าคะนี่ซุปทำจากอะไรคะเนี่ยป้า
I made it specially for you.
ขึ้นสวรรค์เลยค่ะก็คือกินแล้วขึ้นสวรรค์เลยค่ะไม่ต้องไปไหนเลย
<chuckles> กินแล้วขึ้น กินแล้วขึ้นสวรรค์ค่ะ
กิน
<chuckles>
กินแล้วส่งตรงเลยแบบทางตรงเลย
Oh, something ain't right.
ไม่มีค่ะป้าคิดไปเอง
ใครมันจะเข้ามา
Well,
เนี่ย
ได้คะคุณ ป้า
everything seems in order.
ป้าคิดไปเองป้าจิตปรุงแต่งป้าเนี่ย
Figured you still hadn't eaten yet, so I brought something else for you.
แก่แล้วก็ แบบ
คิดมาก
ไปคิดมากไปเองแหละป้าไปหรอก
ป้าคิดมาก
ดีค่ะป้าเดี๋ยวหนูจะกินให้หมดเลยนะคะป้า มีอะไรให้เรากินหน่อยสิ โอ้ my god
Oh, God, I love home cooking.
คือ
อืม
ปรุงสุกนะแต่แมงสาบเนี่ยเข้าไปได้ไงแล้วมันไม่ตายได้ยังไงวะ
นั่นน่ะสิ
ปรุงสุกแบบใดวะ หรือความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นควันจากความร้อนมันคือควันจากความ
อย่า <chuckles> อย่าพูดออกมา <chuckles> อย่า <chuckles>
อยู่เฉยๆเลย ยังไงเลยค่ะป้า อะไรคะป้าไม่มีเลยเนี่ย ปกต
Now hold on just a minute.
ิ บอกแล้วแต่ทุกอย่างปกติป้าคิดมาก
Well,
โอ้เห็นไหมป้า เนี่ย
everything seems in order.
ไม่ค่อยได้นอนหรือเปล่าคิดมากทำไมเลยค่ะป้า
คิดมาก
หนูจะไฟแล้วค่ะป้า อ้า อ้า อ้าเอ้ยนี่เนส ว้ายป้าดินพลายแล้วไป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 กูไม่อยู่แล้ว